ก็คือว่าเรากำลังถ่ายเมื่อกี้แล้วทีนี้
แล้วก็แทรกมาอีกแล้ว
เขาก็แทรกมาเลยอีกแล้ว ซึ่งแบบ เออเข้าใจโอเค น่ารักมากดูดิ สองสาม หนึ่งสองสามราแต่ไม่เท่าตอนกลางคืนตอนกลางคืนก็คือจะเยอะมาก สวัสดีครับแอมจอน Channel นะครับ วันนี้มาเดินเอ็กโปนะครับ แล้วก็มี challenge ที่เราจะต้องมาทำกันก็คือการเต้น คริสต์มาส <laughs> เพลงคริสต์มาสนะครับ ไม่รู้ว่าจะสำเร็จไหมวันนี้ บรรยากาศในงานก็จะมีแต่ละจุดเขาก็จะมีการจัดซุ้มนะครับ มีต้นคริสต์มาสนะครับ แล้วก็ เรากำลังตอนนี้เรากำลังเดินไปตรงกลางตรงอวอร์ดพลาซ่านะครับ เขามีกิจกรรมแล้วก็มีโชว์ แล้วก็มีต้นคริสต์มาส มีกวางเรนเดียร์ มีกิจกรรมต่างๆ นะ เดี๋ยวเราพาไปดูว่าเขามีกิจกรรมอะไรบ้างแล้ว เดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่านะครับ ไป นี่นะครับ เป็นเอลฟ์นะครับ <laughs> น่ารักมากดูดิ ฮัลโหล yeah very good <laughs> นี่เราก็จะมา
ถ่ายรูป
พาพี่ภูมาถ่ายตรงนี้ น่ารักไหม
เขาเรียกเราคนนิจิวะแต่ว่า
คอนนิจิวะเขาคิดว่าเราเป็นญี่ปุ่นหรือเปล่า
เขาเห็นเราเป็นญี่ปุ่นเนาะ
ใครถ่าย
ให้เขาถ่ายให้
เอเทียเราก็จะมีการแบบว่ากดเจลล้างมือ ต้อง อ๋อมีพาสปอร์ตแต้มด้วยเหรอ
I have but I forget it.
Thank you. Thank you หนึ่ง
Thank you หนึ่ง
Thank you หนึ่ง งงมากมาได้ไง
ก็คือเขามาก่อนแล้วสามคนแล้วเขาก็เลยแทรกเข้ามาให้เพื่อนที่อยู่ข้างหลัง
ให้เพื่อนถ่าย
แล้วก็ถ่ายแล้วก็เลยยาวเลย
อ๋อ
ไม่ได้เราใจดี
พร้อมแทรกเลยอ่ะ ข้างหลังพร้อมแทรก
เราจะไม่แทรกเพราะเขานานได้
ว้าวว้าวไป
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
หนึ่งสองสาม one two yeah one two yeah one two yeah one two
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
แซวอะไร
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
ตัวฮัลโหล
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh.
หนึ่ง
O'er the fields we go, Laughing all the way.
เมื่อกี้เราก็กำลังถ่ายรูปกันอยู่แล้วทีเนี้ยก็มี คนอินเดียนั่นแหละ เขาก็แบบว่าขึ้นมาเลย ขึ้นมาแล้วบอกให้เราลง บอกให้เราลงว่าแบบเขาจะถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย ให้ลูกเขาขึ้นมาแล้วเขาก็ไล่เราลง
ไม่ใช่
สรุปเราก็เลยบอกว่า รอแถวต่อแถวนะแถวมันอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนางก็ไม่ยอมเนาะแต่
นางบอกนางไม่ยอมนางแบบว่านางจะให้นางจะไล่เราลงแต่จริงๆแล้วว่ามันมีคนต่อคิวอยู่
นางพูดแบบ อืม ใช่
แล้วพอเราลงไปปุ๊บเราก็จะบอกเขาว่าให้เข้าแถวอีกทางหนึ่งเพราะว่ามีคนต่อคิว
เขา อืม
นางไล่ลูกนางขึ้นมานั่งถ่ายรูปเลย
เออ
งงมาก
คือแบบเร็วมากแล้ว
แล้วอีกคนนึงก็คือขึ้นมาด้วย
อีกครอบครัว ก็คือขึ้นมาด้วย ก็สรุปว่ารูปนั้นก็คือได้เป็นรูป
สองครอบครัวในหนึ่งรูปงง
ต่อครอบครัว งงมากคือแย่งกันสุดเลยอุ้ย
ถ้าเราเป็นครอบครัวนั้นเราจะบอกเขาว่า
ใช่
ไปต่อคิว
เออ ใช่หนึ่งสองสาม ไปทางนี้นิดนึง
เอ็นดู แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะต้นยืนไว้เลย แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง
ก็คือว่าเรากำลังถ่ายเมื่อกี้แล้วทีเนี้ย
แล้วก็แทรกมาอีกแล้ว
เขาก็แทรกมาเลยอีกแล้ว ซึ่งแบบ เออเข้าใจโอเค ให้เขาถ่ายรูป family นิดนึง
ก็เนี่ย ซูมได้ปะ
ซื้อ
Family ซูมมา อ่ะไป ต้นไป อ๋อไม่เสร็จอีก
นานมากแม่
ไปแทรกเลย
ที่ห้องเหรอเอามาอยู่บ้านเหรอ
คิสมีบอกเขาอะ ให้เขาถอย เอ้า เขายังไม่เสร็จอีกอะ เอ้า
حياكم زوارنا الكرام، مرحبا بكم في إكسبو 2020 دبي. صحتكم وسلامتكم أولويتنا القصوى، لحماية أنفسكم أياديكم. حياكم. Dear visitors, welcome to Expo 2020 Dubai.
เขายังไม่ย้ายอ่ะ
Your well-being is our priority.
หนึ่ง สอง
For your safety and the safety of others, please wear a mask at all times.
หนึ่งสอง
Maintain social distancing
หนึ่ งสอง
and sanitize your hands.
หนึ่งสองแป๊บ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 นึง one two วู้ วู้
คือเมื่อกี้ เจออีกแล้วครับกำลังถ่ายรูปอยู่อ่ะ ซึ่งเราต่อคิวอยู่ เอ้า มาเป็นครอบครัวอีกแล้ว
อันนี้คือเป็นแก๊งเลยเราก็โอเครอให้เขาถ่ายเสร็จ
เป็นแก๊งเลย
สรุปพอเขาถ่ายเสร็จแล้วเขาก็เข้ามาใหม่แต่แบบว่าเหมือนผู้ชายรู้ว่าเรารออยู่อ่ะเขาก็พยายามบอกแต่ผู้หญิงก็คือเชิดหนึ่ง
ใช่ เชิดแล้วก็คือแบบว่าทำหน้าแบบว่า
เชิดสอง เขาเป็น feel เฟียๆเนาะเขาจะเป็นอย่างงี้
เออเงียบเงียบไว้เงียบเงียบไว้ฉันจะถ่ายเงียบเงียบไว้อะไรอย่างเงี้ย
เออแบบ เราถ่ายนานเวอร์
คืองงมากเจอแต่แบบอะไรก็ไม่รู้
โฮโฮโฮ ซานต้ามา อ๋อซานต้ามาให้ของขวัญ
เรากำลังทำ challenge นะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้น้อง set up กล้องนิดนึงตรงนี้ set up กล้องแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายเต้น Last Christmas ตรงเมื่อกี้
เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูเราเป็น
เนาะ คนไม่เป็นไร
อ่ะ เต้นเพลงนี้ไหมคะ We have to stand up and walk เราก็ไม่ย่อท้อในการที่จะเต้น TikTok นะ โดยที่มีเพลงนี้อยู่ นับให้ไหม
ไม่สามารถเขาไม่ได้ยินเหรอ
รอก่อนรอเพลงนี้จบก่อนก็ได้
เบื้องหลังการถ่าย reel ใน IG นะครับ นี่คือเบื้องหลังที่ถ่ายยากมาก เพราะว่า มันมีเพลงแล้วก็มีคนเดินผ่านเยอะมาก มันมีเพลงของ This is our time
เต้นไปเลย
ดูดิ
เต้นไปเลย
คนเยอะมาก แล้วเขาก็คือไม่รู้ว่าเราถ่ายอ่ะ
5 6 7 8 Happy Christmas I give you my heart
ช่วยกันร้องเพลง <laughs> ช่วยกันร้องเพลงเพราะมันไม่ได้ยิน เย้ เขาตบมือให้ด้วย ถ่ายยากมาก ได้ไหม
ได้
เบื้องหลังการ <laughs> ถ่ายทำก็คือ
เรียมาก
ให้ <laughs>
เรียมากค่ะขอโทษ
จำท่าไม่ได้
ไม่ได้
ก็เลยให้อาร์ตเต้นนำข้างหน้า และให้น้องแพรถ่าย แล้วทุกคนช่วยกันร้องเพลง
ร้องเพลงมันไม่ได้ยินนะ
เพราะว่าไม่ได้ยินเลย
ร้องเพลงพอปะ
ไม่ได้ยินเพลงแล้วก็คือแบบ
ร้องเพลงไม่พอร้องเพลงพอปะ
ร้องเพี้ยนสุดๆ
พออะไรถึงร้อง
เพราะอะไร ไปดูในคลิปเอา
เดี๋ยวมันมีคลิปอะที่
ใช่
ร้องเพลงแล้วคือคนอยู่ข้างๆไปอย่างเงี้ย
<laughs> คนทำหน้าแบบฮะ
คนทำหน้าแบบอะไรอะ
เป็นเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันของเราเอง
อันไหนอะเดินอันไหน
สนุกมากเป็น challenge แบบว่าตลกตลก <laughs> ในวันคริสต์มาสก่อนทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เออตลก ใครเต้นก่อนทำงาน
แล้วคนแบบคนเหมือนมาดูโชว์อ่ะ <laughs> ยืนตบมือ
คนมาดูอยู่ รอบแรกที่เต้นสามคนคือคนเนี้ย
ใช่ คนยืนตบมืองงมาก ตบมือทำไมอ่ะ <laughs> เขินเลยเขินเลย โอเคครับ ยังไงก็ ฝากติดตามคลิปนะครับ แล้วก็แอมจอน Channel นะครับ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ เราก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยให้มาแบบสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสนี้นะครับ มีความสุขนะครับ บ๊ายบาย
Merry Christmas ค่ะ
Happy Christmas นะครับ <laughs> มา I gave you my heart ไม่ได้ยิน <laughs> ยากมาก ถ่ายทำยากมาก